สวัสดีค่ะพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ อี พี ที่ห้าสิบหกแล้วค่ะพี่ๆ อี พี ที่ห้าสิบหกนะคะของนารีพระเครื่องนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด หรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันเลยนะพี่นะ วันนี้นะพี่นะ นี่ น้องกลับมาแล้ว หลังจากห่างหายไปหลายวันเลยเนาะ นี่นะ มันมีปัญหาครอบครัวเล็กน้อย แต่วันนี้น้องกลับมาแล้วค่ะ มาให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมนะคะ พระเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะพี่ ขออนุญาตซูมนะคะ อ๋อ องค์ที่หนึ่งค่ะพี่นี่ นี่ค่ะพี่ นี่นะคะ หลวงพ่อเกษมค่ะ นี่นะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ นี่ รายการที่หนึ่งหลวงพ่อเกษมเขมโกเนาะ รายการละสามร้อยบาทเนาะพี่เนาะ นี่นะ นี่พิมพ์อะไรเนี่ย พิมพ์หัวใจหรือไงนั่นพี่นะ ดู สามร้อยบาทนะพ่อพี่นะพี่นะ นี่นะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการต่อมาค่ะ รายการที่สองค่ะนี่ อันนี้ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ วัดห้วยน้ำนะคะ นี่ นี่ รุ่นอะไรเนี่ย ทรัพย์ ทรัพย์เศรษฐีเนาะพี่เนาะ นี่พี่นะ นี่ด้านหลังนะคะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นี่รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดห้วยน้ำนะพี่นะ นี่นะ เป็นเหรียญ เหรียญเต่านะ เหรียญเต่านะ นี่เห็นไหม สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ องค์ถัดมาค่ะ พี่องค์ถัดมาค่ะ อันนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรเนี่ย เหรียญทันใจใช่ไหม นี่ หลวงพ่อทันใจค่ะ นี่ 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 รุ่นอะไรเนี่ย ยันอะไรเนี่ย ยันห้าแถวเนาะ นี่พี่นะดูนะ ดูช้าๆชัดๆเลยเนาะ รายการที่สามนะคะ พี่ หลวงพ่อทันใจนะคะพี่ นี่ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด รายการที่สามนะพี่นะ หลวงพ่อทันใจนะคะ นี่นะคะ รายการต่อมาค่ะ นี่ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณนะ รายการที่สี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่ วัดอะไรเนี่ย วัด วัดบ้านไร่นะคะ นครศรีธรรมราชนะพี่นะ นี่นะคะพี่ สนใจติดต่อ ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นะพี่นะ เบอร์นี้นะ โทรติดสายด่วนสายตรงหรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยเนาะ น้องพร้อมรับโทรศัพท์พี่ๆทุกท่านนะคะ รายการละสามร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้นะคะ อืม วันนี้นะพระแบบ วันนี้น้องไปรับพระมาใหม่ๆเลยเนาะ นี่บ้านคุณลุงเลยนะวันนี้นะ พระใหม่ทั้งชุดเลยนะพี่นะ นี่นะ หลวงพ่อคูณนะคะ องค์ถัดมาค่ะ อันนี้ค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ กาไหลดะและแดงลงดำนะพี่นะ นี่เกษมเขมโกนะดูท่าไหนนะ เอ่อพิมพ์อะไรเนี่ย เหรียญระฆังของท่านนะคะนี่ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะนี่นะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะสามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาทเนาะสนใจติดต่อเบอร์โทรเลยเนาะศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดหรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะนี่สวยๆอย่างนี้เลย นี่ช้าๆช้าๆที่พี่เรียกดูนะรายการที่สี่นะคะไอรายการที่ห้านะคะพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะองค์ถัดมาค่ะนี่ เม็ดขนุนลีลาค่ะเม็ดขนุนลีลาน้องดูดูโหดูเนื้อพี่โอ้โหเก่าๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆพี่ดู รายการที่รายการที่ไหนรายการที่หกนะคะพี่ วันนี้น้องมีพระพี่เลือกหาถึงยี่สิบองค์เลยนะพี่นะค่อยๆดูค่อยๆเลือกค่อยๆหากันไปเนาะนี่นะ นี่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหดู ความเก่านะพี่นะ นี่นะ สามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาทนะคะดูดูโห นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทเนาะ องค์ถัดมาค่ะนี่ หลวงปิดตาหลวงปู่ยิ้มค่ะพี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนาะ พิมพ์อะไรนะ พุงอะไรก้องป่องหรือพุงป่องอะไรสักอย่างนี่นะปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนาะ นี่ด้านหลังอะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยหน่อย ของท่าน นี่นะพี่นะสามร้อยบาทนะคะพี่สามร้อยบาทเนาะสนใจติดต่อได้เลยเนาะเบอร์โทรเนาะเบอร์โทรที่น้อง เอาไว้ใต้คลิปเนาะหรือว่าหน้าหน้าปกคลิปบางท่านก็เห็นเนาะนี่นะสามร้อยบาทนะคะองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะเบี้ยแก้ค่ะพี่เบี้ยแก้อันนี้น้องไม่ทราบเนาะของใครเนาะนี่ดู นี่เบี้ยแก้เนาะพี่เนาะ นี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดเนาะนี่นะคะเบี้ยแก้เนาะนี่เดี๋ยวพี่ดูแบบเขาเรียกอะไรนะลงลงอะไรลงทองใช่ไหม นี่แปะทองอย่างเห็นไหมข้างหลังเป็นตะกรุดเนาะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยเนาะพี่นะ เบี้ยแก้นะคะนี่รายการที่แปดนะคะรายการที่แปดนะคะเบี้ยแก้นะสามร้อยบาทนะคะพี่สามร้อยบาทนะคะรายการต่อมาค่ะรายการต่อมานะคะนี่ค่ะ อันนี้อะไรนะ หลวงพ่อ <coughs> อันนี้หลวงพ่อบุญค่ะ หลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วเนาะพระผงจินดานะพี่นะหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วเนาะโอ้โหดู โอ้โหดู นี่ยันด้านหลังนะพี่นะ นี่นะ สามร้อยบาทรายการที่เก้านะคะสามร้อยบาทรายการที่เก้าเนาะนี่นะ พี่ๆท่านไหนถูกใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหน ชอบองค์ไหนทักทายน้องมาได้เลยนะเพราะน้องก็มีพระพี่ๆเลือกหาถึงยี่สิบองค์เลยเนาะนี่นะหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วเนาะองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ พับพับปกเนาะนี่เห็นไหมเนี่ย เก่าๆเห็นไหมเป็นแบบเนื้อสำริดเลยเนาะสวยๆ เป็นเนื้อสำริดสวยๆเลยเนาะ สวยๆเลยค่ะ นี่นะ เนื้อสำริดสวยๆเลยนะนี่ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะพี่สามร้อยบาทเนาะสวยๆอย่างนี้เลยนะ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่ เก้า ห้า แปด นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยเนาะนี่นะ องค์ถัดมาค่ะพี่ องค์ถัดมานี่ค่ะ สมเด็จค่ะพี่ สมเด็จรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดสมเด็จนะ นี่ดูโหสมเด็จดูเนื้อ นี่เห็นคราบหินหินหินอะไรนะหินดินปูนหรืออะไรเนี่ย เห็นไหมคราบปูน คราบอะไรคราบดินเอ่อคราบอิฐใช่ไหมเลยคราบอะไรเนี่ยคราบหินใช่ไหมเนี่ย ชัดๆเลยนะพี่นะดูโหดูเนื้อ พี่ๆดูเนื้อด้วยเนาะเนื้อสวยๆอย่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวดูโห คมชัดชัดเจนแน่นอนนะพี่นะดู สามร้อยบาทค่ะพี่สามร้อยบาทเนาะ นี่ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะพี่ อันนี้สมเด็จหลวงปู่บุญค่ะพี่ สมเด็จหลวงปู่บุญเนาะโอ้โหดูพี่ ความเก่าเก็บอะพี่เดี๋ยวของพวกนี้มันเก่าเก็บเนาะเราก็พูดกันไม่ได้อะเนี่ย เดี๋ยวดูโหแบบเป็นแบบดินแบบหินแบบดินทรายแบบตามซอกตามฐานเนาะสวยๆอย่างนี้เลย นี่ นี่นะพี่โอ้โหนี่ข้างหลังเป็นยันของท่านเนาะของหลวงปู่บุญนะวัดกลางบางแก้วนะพี่นะโหดูดิ ความดินความหินเนาะ สามร้อยบาทนะคะ พี่สามร้อยบาทเนาะนี่ องค์ถัดมาค่ะ องค์ถัดมา ปิดตาค่ะพี่ ปิดตานะคะ นี่องค์นี้ปิดตา นี่ พระปิดตานะคะน้องก็ลืมแล้วว่าเป็นของของท่านไหนเนาะแต่ก็สวยน้องได้มาคือสวยเลยเห็นไหมเนี่ยอ๋อเขาเรียกอะไรเนี่ยกะลาแกะกับ นี่นะว่ากะลาหรือไงเนื้อเบามากเลยเนาะ สามร้อยบาทเลยพี่สามร้อยบาทเนี่ยพี่ดูช้าๆชัดๆเลยนะหืมสวยๆอย่างนี้เลยเนาะโอ้โห น้องได้มาน้อยนะองค์อย่างเงี้ยน้องเพิ่งมาได้มาองค์ที่หนึ่งองค์แรกสององค์นี่แหละได้แค่นั้น ไม่ค่อยได้นะองค์เนี้ย ก็เลยยังไม่ได้ทราบชื่อพระเลยยังไม่ได้แบบศึกษาแน่นใจเนาะนี่ นี่นะ นี่นะองค์ถัดมาค่ะอันนี้ค่ะพี่ปิดตาเสาห้าหลวงพ่อคูณค่ะพี่ปิดตาเสาห้าหลวงพ่อคูณเนาะโอ้โหพี่ดูสิ ใส่กรอบอย่างเงี้ยนี่นะพี่ไปให้ ไปให้แบบซื้อไปฝากพี่ผู้หญิงก็ได้หรือพี่ผู้ชายก็ห้อยได้นะแต่ว่าแบบแบบเลี่ยมแบบน่ารักน่ารักหน่อยแบบกรอบแบบไม่ได้แบบหวือหวาเข้าใจไหมเลี่ยมแบบเนี้ยใส่ขึ้นคอได้เลยเนาะมาพร้อมขึ้นคอเลยเนาะของพวกนี้เนาะนี่ดูพี่ดูหูดูข้างในสิ มีแบบคราบขึ้นเต็มเลยพี่ดูสิ นี่ข้างหลังนะคะมีตะกรุดให้พี่ด้วยเนาะเนี่ยเขามีเขามีตะกรุดให้ด้วยเห็นไหมปิดตาเสาห้าหลวงพ่อคูณเนาะ นี่นะพี่นะ สามร้อยบาทนะพี่นะหูมาพร้อมอันนี้เลยนะพร้อมห้อยเลยนะพี่นะหูดิกาไหลทองเนี่ยเป็นกาไหลเนาะเป็นแบบของกาไหลทองเนาะเขาเรียกกาไหลใช่ไหมอันนี้น้องไม่รู้นะมันเบามากเลย นี่นะพี่สามร้อยบาทนะขึ้นคอสวยแน่นอนนะพี่นะองค์ถัดมาค่ะพระนางพญาพี่พระนางพญาเนาะหูดูมาพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยเนาะพระนางพญาเนาะดูหูพี่ โอ้โห นี่สวยๆเลยเนาะ สามร้อยบาทค่ะด้านหลังนะโหพี่ดู เลี่ยมกรอบแบบเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีอ่ะบอกเลยรุ่นเนี้ย เนี่ยน้องแบบนานทีน้องจะเจอแบบเลี่ยมกรอบพลาสติกเนาะนี่สามร้อยบาทอย่างนี้เลยนะพี่นะโหพร้อมขึ้นคอเลยแบบไปถึงแบบใส่ขึ้นคอสวยแน่นอนพี่ของพวกนี้เนาะนี่ โอ้โหดูสิพร้อมใส่เนาะท่านก็แบบพร้อมที่จะให้พี่รับไปดูแลเนาะนี่รายการสามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาทนะองค์ถัดมาค่ะขุนแผนค่ะขุนแผนเนาะขุนแผนพิมพ์อุ้มนางสามนางนะหูหูนี่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะด้านด้านเสน่ห์ใช่ไหมด้านเสน่ห์เนาะสวยๆเลยดูหูดูพี่ดู เขาเรียกนี่แม่ตามหานิยมเนาะของพวกนี้นี่ข้างหลังเป็นกุมารค่ะพี่โอ้โหดู ดูหน้าโอ้โหท่าน นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่สามร้อยบาทนะคะพี่สามร้อยบาทนะองค์ถัดมาค่ะพี่องค์ถัดมาค่ะอันนี้ก็ขุนแผนค่ะนี่ ขุนแผนนะคะนี่เป็นกุมารนอนด้านล่างใช่ไหม นี่ นี่ข้างหลังนะคะโหเป็นยันอย่างนี้เลยเนาะ โอ้โหสวยๆเลยพี่ สนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดเนาะน้องเพิ่งกลับมาเนาะหลังจากน้องห่างหายไปสี่ห้าวันนะไปเคลียร์ปัญหาชีวิตมาเล็กน้อยวันนี้น้องกลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วนะพี่นะนี่มากลับมานี่นะกลับมาไลฟ์พระมาให้พี่ดูพระดูเพิ่มเติมเหมือนเดิมเนาะนี่รายการที่อะไหรเนี่ยอันนี้รายการที่สิบหกนะพี่นะ หรือไม่พี่ก็บอกชื่อพระก็ได้เพราะบางบางทีน้องก็อาจลืมบอกรายการเนาะพี่ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะพี่บอกได้เลยนะนี่รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่นะนี่เห็นไหมน้องก็เริ่มบอกผิดอีกแล้วรายการต่อมาค่ะนี่ค่ะอันนี้ค่ะโหพี่ นี่พระสมเด็จค่ะพี่โอ้โหดูใส่กรอบอย่างนี้เลยเนี่ยขึ้นคอพร้อมเลยเนี่ยใช่ไหมพระสมเด็จใช่ไหมเดี๋ยวดูพี่ดู เนื้อแบบ เห็นไหมพี่โอ้โหคราบขาวๆคือๆคังๆเนี่ยโอ้โห แต่พี่เขาดูแลอย่างดีนะใส่กรอบแบบ อ่าใส่กรอบอย่างดีอ่ะนี่ดูข้างหลังพี่อือหือ ดู พี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์ไหนนะทักทายน้องมาได้เลยนะนี่พระสมเด็จเนาะองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็พระสมเด็จเนาะแต่อันนี้กี่ชั้นนี่เก้าชั้นหรือเปล่าน้องไม่มั่นใจเนาะนี่นะพี่นะสามร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะโหพี่ดูเนื้อข้างหลัง สนใจถูกใจองค์ไหนทักทักน้องมาได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดเนาะนี่ นี่นะ นี่สวยๆเลย รายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบแล้วนะ โอ้โห มาถึงแบบท้ายคลิปไปแล้วอ่ะ นี่ อันนี้ อันนี้หลวงพ่อปาน ปานค่ะ หลวงพ่อปานนะคะนี่พิมพ์ขี่เสือสองตัวเนาะ โอ้โห พี่ดู นี่ด้านหลังนะ โอ้เป็นยันท่านเนาะ พระเก่าๆเก่าเก็บอย่างนี้เลยเนาะ นี่ นี่ พี่สนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ ทัก ทักน้องมาได้เลยเนาะ น้องแบบพร้อมรับโทรศัพท์พี่ทุกคนเนาะ นี่นะ นี่สวยๆเลย นี่ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเนาะ นี่วันนี้นะคะ มีพายพี่เลือกหาเลือกชมถึง เท่าไหร่คะ ยี่สิบองค์นะพี่นะโหวันนี้แบบ น้องจัดจุกๆเลยพระใหม่ลงลงหน้าใหม่สวยๆเลยนะพี่นะ พระใหม่ๆเลยนะคะ น้องเพิ่งแบบได้มาจากบ้านคุณลุงเลยนะ นี่ วันนี้นะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ